เป็นไงล่ะน้ำลายหกเลยสิ เห็นไหม
Test ครับ5 4 3 2
ต่อมานะคะเราก็จะ
โอเคพร้อมครับ test 5 4 3 2
นี่ครับยูทูบเบอร์สาวสวยของเราน้องอุ๋มอิ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วทำอาหารเก่งขนาดนี้ไปเรียนมาด้วยเปล่า
เอ่อ
เสร็จแล
ครบเวลาแล้วสวัสดี้ค่ะ
ว โอ้โห โหน่ากินเลยอ่ะ โอ้โห นี่เลย มีหล่นบ้างเล็กน้อย
เรียบร้อย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อุ๋มอิ๋มมีเซอร์ไพรส์จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยมีรายการทีวีจะมาถ่ายเราที่บ้านค่ะรายการของพี่ตี๋อ้วนชวนหิวนะคะที่ออกอากาศทางช่อง 5 เขาติดต่อมาว่าให้ create เมนูเกี่ยวกับปลากระป๋องตรากัปตันเรือค่ะบรรยากาศความสนุกจะเป็นยังไงอุ๋มอิ๋มจะโกะจะบงแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
อุ๋มอิ๋ม
ฮะอะไรตกใจ กำลังเตรียมของค่ะ
เตรียมของนะวันนี้เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากหยิบของผิดของถูกนะคะทุกคน
<laughs> พี่ตี๋อ้วนจะมานะครับวันนี้
ใช่แล้วเราก็ต้องมีสติให้มาก ก็คือต้องวางของตาม step คือเตรียมของทำหนึ่งเมนูนี่แบบจานชามเยอะมากมีข้างล่างอีก
ข้างล่างอีกนะครับเพียบ
ใช่แล้ว อันนี้แกะปลากระป๋อง
ความรู้สึกเป็นไงครับตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกว่าพี่เขาจะหาบ้านเราเจอไหม
ว่าใกล้ถึงนานแล้วนะ
ใช่บอกว่าใกล้ถึงนานแล้วอยู่ไหน
นะ
สงสัยเข้าไปหลงในหมู่บ้านอยู่กำลังหาทางออก มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตื่นเต้น
ร่วมสนุกกันร่วมสนุกกัน
ค่ะ ก็เดี๋ยวตั้งตรงนี้ถ่ายไปตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ถ่ายได้
ช่วงแรกๆก็จะเขินๆโลกๆนิดนึงนะทุกคนระหว่างรอทีมงานเซตของถ่ายภาพ insert ก็คุยกับพี่ตี๋อ้วนเรื่องการทำคอนเทนต์แล้วก็การถ่ายในวันนี้ไปด้วยใช้เวลาถ่ายไม่นานประมาณ1ชั่วโมงมีบีฟสั้นๆก่อนถ่ายอธิบายขั้นตอนมุมกล้องก่อนที่จะถ่ายจริงตอนซ้อมคือ smooth มากเดี๋ยวมาลุ้นอีกทีนะว่าตอนถ่ายจริงจะเป็นยังไง มะนาวค่ะข้าวคั่วแล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะจากนั้นก็ขยำให้เข้ากันนะคะแล้วก็ใส่ผักที่เราซอยไว้แล้วลงไปค่ะ
นี่ให้เรียบร้อยได้เลยสบายเลย
เสียงปูอี้อะ
ใช่เดี๋ยวจะมีให้น้องอุ๋มอิ๋มว่าอัดเสียงต่างหากกับตากล้องเป็นตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปตัดให้
ค่ะ
นะครับเอาไปดูก่อน
เทปครับห้าสี่สามสอง
แอบมาเงียบๆคุณผู้ชมวันนี้มาบุกบ้านยูทูบเบอร์สาวสวยน้องอุ๋มอิ๋มครับเขาจะทำเมนูให้กับเรานี่กับปลากระป๋องกัปตันเรือโอ้โหบ้านสวยมากเลยตัวจริงก็สวยด้วยเดี๋ยวเข้าครัวกันเลยครับ
ครับโอเค โอเคพร้อมครับเทป ห้าสี่สามสอง
นี่ครับยูทูบเบอร์สาวสวยของเราน้องอุ๋มอิ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นให้น้องอุ๋มอิ๋มฝากช่องก่อนเลยนะติดตามได้ที่ไหนไปดูสูตรอาหารยังไง
Umim is Happy สูตรลัดความอร่อยค่ะ ช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ แล้วก็กำลังจะทำ TikTok ด้วยค่ะ
ติดตามได้เลยคุณผู้ชมมีสูตรอาหารดีๆเยอะเลยแล้ววันนี้นะครับอุ๋มอิ๋มก็สมัครมาร่วมรายการกับเราโดยจะทำเมนูจากปลากระป๋องกัปตันเรือวันนี้จะ create หรือสร้างสรรค์เมนูที่ชื่อว่า
ลาบปลากระป๋องทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
ครับโอเค สอง
ขั้นตอนการทำไม่ยากเลยค่ะ ก็เอาปลากระป๋องปลากัปตันเรือนะคะ วันนี้อิ๋มจะใช้2กระป๋องค่ะ
มาพี่ช่วยเปิดด้วย
เทลงไปอย่างนี้เลย
นี่
นี่ชิ้นโต
นี่เลยเขามี4ตัวทุกกระป๋องเลยนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมโอ้โหเขาโคก นี่เลยนะ
เมียวทำของตก
มีหล่นบ้างเล็กน้อย
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรคัดได้
เอาใหม่
พร้อมครับเทปครับห้าสี่สามสอง
ได้เลย
ต่อมานะคะ เราก็จะแยกตัวเนื้อปลากระป๋องออกมานะคะ ต้องยีค่ะ ให้ปลากระป๋องละเอียดนะคะ
ดีใช่ไหม
ค่ะ
จากนั้น
พอยีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสค่ะ ก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ
น้ำปลา
1ช้อนค่ะ
1 ช้อนโต๊ะ
แล้วก็พริกป่นนะคะ แซ่บๆเลยนะพี่ตี๋อ้วน
1 ช้อนโต๊ะลงมานี่1 ช้อนโต๊ะกว่า
ใช่ 1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ อันนี้ประมาณ1ลูกนะคะ
มะนาว1 ลูกครับ ตามด้วย
กรอบนะคะ เพื่อเพิ่มความกรอบ อีก2ช้อนโต๊ะค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะปลากระป๋องนี้มาเป็นลาบทอดได้เนาะ
แล้วก็คนได้เลย
คนได้เลยครับ
แล้วก็ต่อมานะคะ ใช้ช้อนคนให้ทั่ว ทำน่ากินจนพี่ตี๋อ้วนอยากเอาไปทำกินเองเลยนะคะ
เราไปทำกินบ้างดีกว่าเนาะ
ทำ3ลองทีอร่อย
น่ากินอ่ะ
แซ่บ
แสดงว่าน้องอิ๋มลองแล้ว
ลองแล้วค่ะ
อร่อยด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ปรุงเสริม
ตามด้วยผักนะคะ หั่นซอย อันนี้ก็คือผักชี
ผักชีฝรั่งใช่ไหม
ผักชีไทยผสมกับพริกฝรั่งใช่ค่ะ
ผักชีปกติ ผสมกัน
แล้วก็ต้นหอมนะคะ
ต้นหอมซอย ใบสะระแหน่
ก็ใบสะระแหน่ค่ะ
ถูก
แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะคะ
อืม
ระหว่างถ่ายก็คุยกันสนุกสนาน
แดง
ก็หอมแดง
เป็นกันเองมากนะคะ ก็คุยกันเรื่องเมนูในหม้อทอดทำอะไรได้บ้าง มีอะไรที่เป็นเมนูที่น่าทำน่ากินค่ะ
หม้อเล็ก ไก่
ใส่ไก่ได้สองตัว
ไก่ไม่พูด
อิ่มเคยเอาไก่ลงไปอบแล้วนะมันเจ๋งมาก
ใช่ไก่ดีเลย
หมูกรอบ
ทำหลายเมนู
ใช่
อ่ะมาพอ
อ่ะพอเทสครับห้าสี่สามสอง
ต่อมานะคะเราก็จะมาคลุกนะคะ
อ่า
ตอนนี้มันก็ละเอียดเข้ากันดีแล้ว
อืม
จะมาปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ เดี๋ยวดูพี่ตี๋อ้วนปั้นด้วยกันเลย ก็หยิบมาประมาณเนี้ยพอดีคำนะคะ แล้วก็ปั้นกลมๆแค่นี้พอแล้วค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืมอ่า
แล้วก็พักไว้
พักไว้ โยงนี้ก็แล้วแต่ใช่ไหมลูกใหญ่กว่านะเนี่ย
<laughs> ลูกใหญ่จะได้ดี
จุบแป้ง
ๆแป้งค่ะ ไข่
โอเค ได้แล้ว โอเค
เอาน้ำมันลงหม้อ
โอเค
วางลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็วางกระจายกระจายกัน ครบเวลาแล้วสวัสดี้ค่ะ
เสร็จแล ว โอ้โห โหน่ากินเลยอ่ะ
เหลืองกรอบเหมือนทอดเลยเนาะพี่ตี๋อ้วน
เออ นี่มันอัปเกรดเลยคุณผู้ชม นี่จากปลากระป๋องกัปตันเรือมาเป็นเมนูนี้ครับ มา โอ้โห สวยเลย ได้อยู่ ไม่น่าเชื่อนะดูดิปลากระป๋องทำขายไม่มีใครรู้ว่า
โอเค แล้วก็จะวางตรงนี้นะคะ
ต้องคลุกก่อน
โอ้ลืม
คลุกก่อน
เห็นไหมบงแล้ว
อ่านะครับ
เทสต่อเลยครับสามสี่
เดี๋ยวผงลาบลงไปคลุกอีก โอ้โห มันใช่เลยคุณผู้ชมนี่ จัดเลยค่ะ
กรอบมากเลย
หอมมากฟังเสียงดูรู้เลย
ค่ะ
<laughs> ผู้หญิงอะเนาะเขามีความน่ารักเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวเอามาเลยค่ะ
มี detail
รอดด้วย
อืม
มีความน่ารักของเขาต้องกลับมาเป็นมือแมว
เมื่อก่อนเคยใส่หูแมวทำใช่ไหม
แล้วทำอาหารเก่งขนาดนี้ไปเรียนมาด้วยป่ะ
เออเรียนจริงๆจังๆยังไม่เคยเลยค่ะ
อ๋อ
ทำเพราะว่าแบบชอบแล้วก็ทำกินใช่
ความชอบอะเนาะ
จริงอยากเรียนเลอกองดองเบอร์เหมือนกัน
อื้อหือ เตรียมไว้สองตาเนี่ย
<laughs> จริงค่ะ
ครับ ไม่ต้องหรอกเราเบอร์เบอร์เองก็ได้ เนี่ยเราทำเงี้ยเบอร์เบอร์เองก็ได้แล้วไม่ต้องไปกดเบอร์หรอก
ครับ
เราเบอร์เบอร์เอง
เบอร์เบอร์ไปก็อร่อย สวยงาม
ก็
ตกแต่งหน่อย
แต่
วางไป แต่พวกเชฟนะสีซัววางไปแต่ก็ดูสีไม่รู้ว่าอะไร สวยเลย อ่ะแดงวางข้างบนกันจึ๊บ
อืม
แวบนั่นแหละ
พร้อมครับหนึ่งสองสาม
ขั้นตอนแรกเตรียมปลากระป๋องตรากัปตันเรือแยกเฉพาะเนื้อปลาแล้วเอามายีให้เป็นชิ้นเล็กๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูลาบปลากระป๋องคลุกฝุ่นค่ะ
ครับ หมุนเลยเอาเส้นออก เอาเส้นข้างหลัง
เนี่ย เนี่ย
ใช่
ถ่ายนี่ไปก่อน ผมฝั่งนี้
เดี๋ยวขอคลิปปกกัน โอเคครับเทป5 4 3 2
กินเลยนี่ โอ้ยเอาทั้งอันเลยแหละ อืม ดีเลยอร่อย อือหือ อือหือ อือหือจานนี่ นิดหนึ่ง
โอเคครับ
เป็นยังไงคะพี่ตี๋อ้วนลองแล้ว
อร่อยมากแซ่บมากคุณผู้ชมลองไปทำตามได้แล้วแล้วก็ติดตามการออกอากาศได้ของน้องอุ๋มอิ๋มเนาะ
ค่ะ
เมนูนี้ไม่ยากเลยสุดยอด
แล้วก็อร่อยด้วยเนาะทำง่าย
เนี่ย นี่ ให้ดูใกล้ๆเลยเนี่ย เป็นไงล่ะน้ำลายหกเลยสิเห็นไหม
<laughs> ดีใจขอบคุณนะคะ
นี่สูตรนี้ของน้องอุ๋มอิ๋มเลยนะครับ
เราต้องอะไรยังไงนะคะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอันนี้รับอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียว
อันนี้พี่ตี๋อ้วนพูดอย่างเดียว
ยิ้มในแมสอย่างเดียว
วันนี้ขอบคุณน้องอุ๋มอิ๋มมากมอบเมนูให้สุดสร้างสรรค์มากเลยนะคะแล้วก็วันนี้เราก็มี
กล้องนี้
เงินช่วยค่าวัตถุดิบให้ 2,000 บาทจากปลากระป๋องกัปตันเรือแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องกัปตันเรือมอบให้1ชุดด้วย
ขอบคุณค่ะ
นะฮะ
5 4 3 2
เป็นไงครับคุณผู้ชมดูแล้วไปทำตามได้เลยนะครับเมนูนี้สร้างสรรค์โดยน้องอุ๋มอิ๋มนะครับน่ากินมากๆเลยแล้วจะไปติดตามน้องอุ๋มอิ๋มได้ที่ไหนครับ
Umim is Happy สูตรลัดความอร่อยค่ะได้ทั้งช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยค่ะ
ไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับมีเมนูดีๆเยอะเลยแล้วทำง่ายด้วยนะฮะวันนี้พี่ตี๋อ้วนก็มีนะครับเงินช่วยค่าวัตถุดิบ
ค่ะ
2,000 บาทนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับมอบให้น้องอุ๋มอิ๋ม1ชุดด้วย
ขอบคุณค่ะ
และส่วนคุณผู้ชมนะครับอยากจะร่วมรายการร่วมสนุกกับเมนูสร้างสรรค์สมัครเข้ามาได้นะครับกับช่วงนี้เลยอร่อยได้ง่ายด้วยกับปลากระป๋องกัปตันเรือนะครับ
ครับ โอเค
ถ่ายรูป
รูปหน่อย
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ให้เสร็จก่อน
โอเค จังมากตอนนี้
อร่อยอร่อย
ไม่ได้หิวใช่ไหมคะอร่อยจริงใช่ไหมคะ
อร่อยอร่อยเลยอร่อย โอ้โหตบด้วยน้ำมันลมยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่ ต้องเบิ้ลปะ
หนูทำขนมไว้ให้ด้วย
ต้องเบิ้ล โอ้โห
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องก็ได้
ไม่เป็นไรทำมาแล้วรับไปกินแก้เผ็ด
ขอบคุณมากครับน่ารักมาก คุณผู้ชมวันนี้ผมมาถ่ายทำนะฮะสกู๊ปปลากระป๋องกัปตันเรือนี่อาถือหน่อย กับน้องอุ๋มอิ๋มนะครับนี่เขาทำขนมให้กินด้วยมัฟฟินคุณ
ใช่แล้วบลูเบอร์รี่มัฟฟิน
ถ้าอยากจะรู้สูตรอาหารอร่อยๆนะต้องมาตามที่
Umim is Happy สูตรลัดความอร่อยค่ะ
มีทาง Facebook ด้วยใช่ไหม
ใช่ Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ
แล้วก็นี่ใน TikTok นี่คุณผู้ชมอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะนี่มาแล้วได้ของฟรี ขอบคุณมากนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
คุ้มมากเลย ฟ้าบนี
ว้าว
่ ฝากเลยฝากเลยเห็นทำอาหารเก่งน้องอุ๋มอิ๋มนะคุณผู้ชมเขาคิดอะไรก็ได้จากผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้ทำมาเป็นสูตรอาหารวันนี้ก็เลยเอาซอสตี๋อ้วนมาฝาก
ขอบคุณค่ะเห็นแล้วแบบอุ๊ยน่าเอาไปลองทำอาหารมาก
เป็นน้ำจิ้มได้ราดข้าวเปล่ากินได้
ๆอืม
หมักเนื้อสัตว์ได้
ว้าว
ทำกับข้าวได้เป็นซอสหวานข้นเหนียวถ้าจะทำกับข้าวแค่เอาความเค็มไปตัด
ได้เลย
จะใช้คู่กับเกลือหรือซีอิ๊วอะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
ได้ค่ะ
ทำได้เยอะมาก
เดี๋ยวอิมจะเอาไปทำแล้วก็เดี๋ยวทำคลิปให้ทุกคนดูกัน
นั่นแหละเดี๋ยวลองดูนะครับความสร้างสรรค์ของเขาเนี่ยจะได้เมนูจากซอสตี๋อ้วนเป็นอะไรส่วนถ้าเกิดใครอยากได้แล้วก็ ฟู้ดแลนด์มีทุกสาขาครับ Shopee Lazada แล้วก็ฝากด้วยนะฮะที่ในเพจซอสตี๋อ้วนครับไปสั่งได้
โอเค
ขวดเดียวคุ้มให้เลยนะจ๊ะฝากด้วยขอบคุณค่ะน่ารักมากเก่งมาก
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวหนูไปลองนะ ถ่ายเสร็จแล้วนะคะทุกคนพี่ตี๋อ้วนเป็นกันเองมากๆเลยตอนแรกก็ตื่นเต้นนะแต่พี่เขาก็แบบชวนคุยนั่นนู่นนี่นะทำให้เราแบบโอเคผ่อนคลายแล้วนี่ดูทีมงานกินหมดเลยจ้าแซ่บจริงอะไรจริงนะคะทุกคนก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกกับคลิปนี้นะคือแบบอิ๋มก็เพิ่งเริ่มทำเนาะแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่แบบมีรายการทีวีติดต่อมาให้โอกาสเรานะคะรวมถึงถ้าเกิดว่ามีสปอนเซอร์ต่างๆนี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็อิ๋มจะตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ง่ายด้วยกับปลากระป๋องกัปตันเรือนะ
แสงออร่าจัง
แสงออร่ามาก
ครับ สนับสนุนโดยปลา
อืม
ว่าแล้ว
กระป๋องกัปตันเรือ ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศเข้มข้น
ว้าว
หาซื้อได้ตามร้านค้า หรือสั่งใน
เย่
Shopee
เย
นางเอกนาง้เอก
Lazada
มาดูดีอ้าย
นางเอก ตบมือให้นางเอกหน่อย